ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ลำเพลิน Official นะครับ เอา <laughs> อ่ะเบิ่งกันแย่งกันครับพี่น้อง อ้าว ซ้อมเต้นแล้วครู <laughs> เดี๋ยวเราขี่คันนั้นนะเดี๋ยวเรามาซ้อมเต้นนะ พี่น้องรถ เป็นอีกแล้วครับอาการ เหลือเราก็มาหอดแล้วครับ มาขอได้เสียงขาวเลยหรอก เบิ่งกันแย่งกันพี่น้อง เบิ่งกันแย่งกันครับพี่น้องก้อนขึ้นเขา เต้นเขาเนี่ย งานงอกนะลงมาซ้อมเต้น ดีนะครับอาการนี้มันไม่เป็นที่ มันมาเป็นทั้งเขาเขาเป็นทั้งเขาเนี่ยในอยู่ ครับ กำลังใจ มากครับ เบิ่งกันแย่ง แก้ไขสถานการณ์ไปก่อนครับ
เอาอะไรพ่อเอาน้ำเหรอ
เอานี่นะครับ เสียอีกแล้วเสียค่าสร้างแล้วขวดใหญ่แล้วบาทพระยารัตอ่ะ
กำลังเปื้อนรถเจ้าของเมาหันได้แล้วบ่
ยังก่อนรถเปียง
เพื่อนของเพิ่นกับแอร์ดับเด้กำลังเศร้ามาก
ฮะ
แต่ละขั้นหันหน้าเขากรุงเทพแม่นโลดจ้ะ
เอา
มันคือขาด
น็อตขาด
ขนาดขันน้อยเดียวนึง
งานงอกแล้วครับพี่น้อง ยังได้บาทเนี่ย อันนี้เลย
นี่มีน็อตอีหยัง
เบอร์12
น็อตเบิดแม่นบ่เบิด 12
12บล็อกบล็อกหน่อยเบอร์12
ไม่เขาขันเลยขันจนกินนั่นเลย
โอ้โห
มันยังเบอร์16
เออนั่นละอันแรกกันละ
มันดี
นี่ครับพี่น้อง
มันขาดเก่าแล้วเนี่ย มันขาดเก่าแล้วเนี่ย
ว่ามันขาดมาหลายเติบแล้วนี่
แม่น
เป็นสีพอดี
ขันเขาขันออกก็สิขาดเดี๋ยวนี้
ตัวไม่มีบ่ โทรบอกหมู่ ทีมงานในดีท่านออกมาให้ในให้ไปซื้อเขามานำอ่ะไอ้รัฐโทรบอก
แม่นแม่น
น้องโทษนะ
ซื้อน็อตตัวนี้น็อต
บอกมันจอดซื้อได้มันท่านออกมา น็อตหัวปั๊มเนี่ย ภาพเขาเหงาเนี่ย แบน
แบนอยู่เลยแบนอยู่เลยตัวนึง
เอาขอแบนไปเลย
แหวนนี่หยัง
มันมีแบนอยู่ในน็อตอ่ะเบิ่งดู
มีแหวนดิ นี่แหวน
เอามานี่ดูเอามานี่ดู
นี่แหวนสอง
อย่าไปเบิ่งโทรหาเขาเลยโทรหาผู้ใดที่ว่าเขายังบอกมันน่ะ
โทรหาโมเอ็ดอ่ะทุบต่อโทรหาไอ้บอลโทรหาเอ็ดมาหาใส่ดาวว่ามันซื้อน็อตตัวมันน้ำให้ลูกเดี๋ยวส่งไปใต้ไปแล้ว
โทรหาเอ็ดดู ซื้อยุบปากเนี่ย
เออ
เอาถ่ายรูปไปน็อตเบอร์22มาเถอะ
น็อตเบอร์22เอา
เอาครับพี่น้อง ทำการแก้ไขแล้วครับ
โอ้บอกเพิ่น
จะโทรหาใคร
เจ้าเจ้าโซ่เลยเพิ่นมาก่อนเพิ่นออกมาเลยคอยออกมาแล้วเราเจ็บหันแล้วนี่เออ
โทรหาเพิ่น
โทรหาโทรหาเราบ่
โทรดูในบอล โทรหาเอ็ดได้ป่ะนะ
ถ่ายรูปส่งให้เรา
โทรหาเอ็ดเลย จะมีเบอร์เอ็ดวะ เออนั่นนะโทรหาแล้วได้จุ่มอ่ะ คมสันจุ่มหน้าไฟโทรหาก่อนเลยเพราะว่าเพิ่นพามาให้มันจอดซื้ออันเดียวมันเรียนเลยมากเลย
ว่ามันขาดแล้ว โอ้ยสมัติขาดได้น็อต ขันเลยถ้าหนูมันบ่ขาดเด้อน็อตมื้อนี้ นี่คายออกบอก น็อตเบอร์22
เออเอาโทรถามมานี่โทรเฮ้ยเดี๋ยว
ถ่ายรูปเนี่ย เบิ่งอยู่ติ เปิดกล้องไหม
โทรติดเลย
โทรไปก่อนแล้วยังถ่ายรูปส่งให้เราเบิ่งว่ามันเป็นแบบไหน
น็อตเบอร์22เถอะ นะครับ
เอาลูกพี่
ที่พักเนี่ยที่พักเนี่ย
อ่ะ
เอาซื้อรถมาให้นะลูกพี่
โรยเอ็ด อันนั้นฮอดใส่แล้วครับ ฮะ เออปากห้องใช้พอดีอันแวะร้านอะไรเห็นเนี่ย ไอหัวปั๊มน่ะแม่ตัวไข่มันเบอร์22มันว่ามันสิมีไข่เวลาเขาแยกน้ำมันน่ะ มันนี่มันขาดครับ ของโลเพรัดอยู่ก้อนจะขึ้นเขาเนี่ย แม่พี่น้อง นี่ครับประกาศมันครับพี่น้อง
มัน มูเสียมันอยู่ข้างในหมด
ฮะ เอาพิมพ์บอกลูกเล่า พิมพ์บอกไปบอกรุ่นรถยี่ห้อยังรุ่นยังนั่นน่ะถ้ามันจบส่งไปเลย พี่น้อง รออะไรมากครับ
เยี่ยมมาก
มันขันรถมันกรอบแล้วรถอ่ะ เบิ่งกันแย่งกันนะพี่น้อง
นี่ว่าเห็นหมดนี่ยังเปื่อนบ่ทันเศร้าเปื่อน
เป็นยัง
โอ้ยปวดคอบักครับ
ครับ
ไม่ใหญ่คน
โอ้ <laughs> โอ้ จากสองไม้บัง โอ้ยต้มปลา <laughs> ต้มเบื้องเลย
ไม่เดียวเลยรู้เรื่องเลย
ทางจะเข้าด้วยครับ ขวางทางจะเข้าด้วยครับ
เอาครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม